สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูนี้จะเป็นเมนูข้าวหมกไก่อิสลามสำหรับข้าวหมกไก่อิสลามแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องของความหอมจะหอมขนาดไหนนะครับเพราะว่าเขาเน้นกันที่เครื่องเทศนะครับสำหรับเครื่องเทศก็ไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียวรู้ๆกันอยู่นะครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรกันมากมายนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาเพิ่มก็ด้วยหอมแดงนะครับเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมและเพิ่มความอร่อยด้วยหอมแดงหัวอวบๆใหญ่ๆสดๆกันเลยคุณผู้ชมนะครับและสำหรับมะนาวนะครับขาดกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าข้าวหมกไก่นะก็จะมีความมันอยู่นั้นก็ต้องมีมะนาวเป็นตัวตัดความมันนะครับแล้วก็ยังมีนะครับแตงกวาสดนะครับปอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับวันนี้ก็จะน้อยหน่อยนะครับเพราะอาจจะมีลูกค้าเยอะไหมครับก็เลยให้มาน้อยนิดนึงนะครับเน้นกันที่มะนาวแล้วก็เน้นกันที่หอมแดงครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ยังมีอกไก่นะครับกรอบๆหอมๆกันเลยคุณผู้ชมนะครับหั่นโปะหน้ามานะครับสำหรับข้าวหมกไก่นะครับข้าวหมกไก่ที่มีอยู่สองแบบนะครับแบบที่เป็นข้าวหมกไก่ที่ว่ามีสะโพกไก่ไม่ใช่สะโพกไก่นะครับมีน่องไก่อยู่ในข้าวนะครับแล้วก็นี้จะเป็นข้าวหมกไก่ทอดนะครับข้าวหมกไก่ทอดก็ใช้วิธีการหั่นไก่นะครับวางไว้บนหน้าข้าวแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วทุกอย่างใส่ลงไปครบเครื่องครบสูตรกันแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับอือหือน่ากินน่าทานคุณผู้ชมมาครับ